สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่แอร์พอร์ตจะพาน้องๆ มารู้จักกับประตูสู่แดนอีสานใต้ อย่างสนามบินบุรีรัมย์ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ตอนที่ 1 สนามบินอยู่ตรงไหนกันนะ สนามบินบุรีรัมย์ของเราไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับ แต่ตั้งอยู่ที่อำเภอสตึก บริเวณพื้นที่ป่าโคกโจดซึ่งเป็นป่าสงวนแห่งชาติ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้มากมายหลายชนิด ธรรมชาติสุดๆ และตอนนี้ที่ป่าโคกโจดได้ถูกพัฒนาอย่างสุดเจ๋ง กลายเป็นสนามบิน ที่ทำให้พวกเราเดินทางไปเที่ยวกรุงเทพหรือที่อื่นได้ง่ายและเร็วสุดๆ เหมือนมีประตูวิเศษที่เปิดให้ทุกคนบินได้สบายเลย ตอนนี้น้องๆก็รู้แล้วว่าสนามบินเราตั้งอยู่ที่ไหน ก่อนไปตอนต่อไปมาลองทดสอบกันหน่อย คำถาม สนามบินบุรีรัมย์ตั้งอยู่ที่อำเภอใด ก อำเภอเมือง ขอ อำเภอสตึก ค อำเภอนางรอง เฉลย ขอไข่ อำเภอสตึก เก่งมากๆเลยครับ ตอนที่ 2 สนามบินใหญ่แค่ไหน มาดูขนาดสนามบินกัน หัวใจสำคัญคือ ทางวิ่ง หรือรันเวย์ที่เครื่องบินใช้ขึ้นและลง รันเวย์ที่นี่ยาว 2,100 เมตรเลยนะ ยาวมากๆเลยนะ ซึ่งที่มันต้องยาวขนาดนี้ เพื่อให้เครื่องบินวิ่งทำความเร็ว และหยุดได้อย่างปลอดภัยไงล่ะ ส่วนทางเล็กๆ ที่เชื่อมรันเวย์กับอาคาร เขาเรียกว่าทางขับ ใช้ให้เครื่องบินค่อยๆ เคลื่อนที่ไป ส่วนตึกใหญ่ ๆ ที่เราเข้าออกนี่คือ อาคารผู้โดยสารหรือ terminal ที่นี่รองรับคนได้เยอะมากถึง 550 คนต่อชั่วโมงเลยนะ เหมือนบ้านหลังใหญ่ที่ทุกคนมาเจอกันก่อนบินเลย ในอาคารมีห้องสำคัญสำคัญเพียบเลย มีเคาน์เตอร์เช็คอินสำหรับรับบัตรโดยสาร มีห้องผู้โดยสารขาออกที่เรานั่งรอขึ้นเครื่อง มีห้องน้ำสะอาดสะอาดและอื่นๆ อีกเยอะแยะ ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้เราเดินทางอย่างสบายที่สุด ถึงเวลาคำถามสนุกสนุกแล้ว คำถาม ทางวิ่งหรือรันเวย์ของสนามบินบุรีรัมย์มีความยาวประมาณกี่เมตร ก 1,000 เมตร ข 2,100 เมตร ค 5,000 เมตร เฉลย ขอไข่ 2,100 เมตร สุดยอดไปเลย ตอนที่ 3 ใครบินบ้างนะ ที่นี่มีเพื่อนเครื่องบินมาเยี่ยมเยอะแยะเลย อย่างสายการบินไทยแอร์เอเชียที่ให้บริการพาเราบินไปมาระหว่างบุรีรัมย์กับกรุงเทพ ดอนเมือง ทุกวัน แถมตอนนี้เรายังมีเส้นทางบินไปมาระหว่างบุรีรัมย์ไปกรุงเทพ สุวรรณภูมิ ทุกวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์ด้วยนะ สุดยอดไปเลยใช่ไหม เครื่องบินที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นรุ่นยอดฮิตอย่าง Airbus A320 ที่จุผู้โดยสารได้ประมาณ 180 คนต่อลำเลยนะ เหมือนรถบัสขนาดใหญ่ที่บินได้เลย มีเที่ยวบินมากถึง 2-3 เที่ยวบินต่อวันเลยนะครับ มาดูซิว่าจำได้ไหม คำถาม เครื่องบิน Airbus A320 ที่บินมาบุรีรัมย์สามารถจุผู้โดยสารได้ทั้งหมดกี่คน ก 50 คน ข 180 คน ค 300 คน เฉลย ขอไข่ 180 คน เก่งมากเลย ตอนที่ 4 งานหลักของสนามบิน สนามบินทำงานได้เพราะเหล่าฮีโร่เบื้องหลัง คนแรกคือเจ้าหน้าที่หอบังคับการบิน พวกเขาเหมือนตำรวจจราจรบนท้องฟ้า คอยบอกเครื่องบินว่าจะต้องบินขึ้นหรือลงตอนไหน ต้องวิ่งไปทางไหนเพื่อไม่ให้ชนกัน ทุกการเคลื่อนไหวของเครื่องบินอยู่ในสายตาเขาหมด ฮีโร่คนที่สองคือ เจ้าหน้าที่ตรวจอาวุธและวัตถุอันตราย พวกเขาคือผู้พิทักษ์ความปลอดภัย มีหน้าที่ตรวจสอบกระเป๋าทุกใบ เพื่อที่จะให้แน่ใจว่าไม่มีสิ่งของอันตรายแอบขึ้นเครื่องบินไป เหมือนการตรวจจับผู้ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ไงล่ะ ฮีโร่คนที่ 3 คือ เจ้าหน้าที่พิธีการบินและอำนวยความสะดวก พวกเขาคือนักจัดการ มีหน้าที่ดูแลเอกสารการบินทั้งหมดให้ถูกต้องตามกฎหมาย และยังคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักบินและผู้โดยสาร ให้ทุกคนรู้สึกอบอุ่นและสะดวกสบายตั้งแต่เข้ามาที่สนามบินเลยนะ และนี่คือซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริง เจ้าหน้าที่กู้ภัยและดับเพลิง พวกเขาเป็นทีมฉุกเฉิน ที่จะเข้าช่วยเหลือทันทีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน รถดับเพลิงของพวกเขาใหญ่และทรงพลังมาก มีหน้าที่ทั้งดับเพลิงและช่วยเหลือคน เหมือนหน่วยกู้ชีพที่พิทักษ์ทุกคนในสนามบินเลย เท่สุดๆ ลองตอบสิ คำถามชวนคิด ใครเปรียบเสมือนตำรวจจราจรบนท้องฟ้าที่คอยสั่งเครื่องบิน ก เจ้าหน้าที่ดับเพลิง ข เจ้าหน้าที่ตรวจอาวุธ ค เจ้าหน้าที่หอบังคับการบิน เฉลย คอ เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินนะครับ ถูกต้องครับ ตอนที่ 5 ขั้นตอนการขึ้นเครื่องบิน การจะขึ้นเครื่องบินมีขั้นตอนง่ายๆ 1. เช็คอิน เราเอาบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางพาสปอร์ต ไปยื่นที่เคาน์เตอร์สายการบิน เพื่อรับบัตรโดยสาร เหมือนเป็นตั๋วเข้าสู่โลกของการบิน 2. ตรวจความปลอดภัย เราจะเดินผ่านเครื่องตรวจโลหะ และกระเป๋าเราก็จะถูกตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เพื่อความปลอดภัย อย่าลืมถอดเข็มขัดหรือของใช้ที่เป็นโลหะออกจากตัวก่อนนะครับ 3. รอขึ้นเครื่อง เมื่อผ่านทุกอย่างแล้ว เราจะไปนั่งที่หน้าประตูทางออก หรือเกต พอถึงเวลาก็โชว์บัตรโดยสารพร้อมกับบัตรประชาชน หรือหนังสือเดินทางพาสปอร์ต แล้วเดินขึ้นเครื่อง ง่ายเหมือนเดินขึ้นรถโรงเรียนเลย แค่นี้ก็พร้อมบินแล้วคำถาม สิ่งที่เราต้องได้รับจากเคาน์เตอร์เช็คอินก่อนไปรอขึ้นเครื่องคืออะไร ก บัตรเข้าสวนสนุก ข บัตรโดยสาร ค บัตรขับขี่ เฉลย ขอไข่ บัตรโดยสาร เก่งมาก ตอนที่ 6 เครื่องบินเพื่อนรัก มาทำความรู้จักเครื่องบินกันให้มากขึ้น เครื่องบินอย่าง Airbus A320 หนักประมาณ 78 ตันเลยนะ ถ้าเทียบกับช้างแอฟริกาโตเต็มที่ที่มีน้ำหนักเฉลี่ย 5.5 ตัน ก็เท่ากับช้างประมาณ 13-14 เชือกเลย โอ้โห หนักสุดๆไปเลยนะ แล้วเครื่องบินหนักขนาดนี้จะขึ้นลงได้ยังไง ก็ต้องใช้รันเวย์ยาวประมาณ 2,000 เมตร ในการวิ่งเพื่อทำความเร็วนั่นเอง มันเหมือนการวิ่งกระโดดไกลที่ต้องเร่งเต็มที่ก่อนจะกระโดดไงอะซึ่งสนามบินของเราเหลือๆขึ้นลงได้สบาย แล้วอะไรที่ทำให้เครื่องบินบินได้ ก็คือเครื่องยนต์เจ็ตนั่นเอง มันทำงานง่ายๆ 3 ขั้นตอน คือ ดูดอากาศเข้าไปเหมือนพัดลมยักษ์ 2. เผาผลาญเชื้อเพลิง ให้เกิดพลังงานระเบิดเล็กๆ 3. ดันพลังงานนั้นไปข้างหลัง เพื่อผลักให้เครื่องบินวิ่งไปข้างหน้า เหมือนเราปล่อยลูกโป่งที่เต็มไปด้วยลม และมันพุ่งไปข้างหน้าไงล่ะ คำถาม เครื่องบิน Airbus A320 มีน้ำหนักเทียบเท่ากับช้างแอฟริกาโตเต็มที่ประมาณกี่เชือก ก 3 เชือก ข 14 เชือก ค 25 เชือก เฉลย ขอไข่ 14 เชือก สุดยอดไปเลย ตอนที่ 7 ความปลอดภัยในการเดินทาง ความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญที่สุดในการบิน เมื่ออยู่บนเครื่องบิน 1. รัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นตลอดเวลา 2. ปิดหรือเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเป็นโหมดเครื่องบิน 3. นั่งประจำที่เมื่อไฟแจ้งเตือนรัดเข็มขัดสว่างขึ้น ทำตามคำแนะนำของพี่ๆลูกเรือให้ดีนะครับ และสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดก็คือ ห้ามนำของอันตรายขึ้นเครื่องนะ และห้ามเล่นซนหรือทำสิ่งที่รบกวนคนอื่นบนเครื่องบินด้วยนะครับ เพราะความปลอดภัยของเราทุกคนขึ้นอยู่กับการทำตามกฎกติกานะครับ คำถาม เมื่ออยู่บนเครื่องบิน เราควรตั้งท่าโทรศัพท์มือถือเป็นโหมดใด ก โหมดสั่น ข โหมดเครื่องบิน ค โหมดถ่ายรูป เฉลย ขอไข่ โหมดเครื่องบิน เยี่ยมมากเลย แต่ถ้าให้ดีที่สุด ควรจะปิดโทรศัพท์มือถือทุกครั้งเวลาขึ้นเครื่องบินนะครับ ตอนที่ 8 เปิดประตูสู่บุรีรัมย์ สุดท้ายนี้ สนามบินของเราคือประตูสู่การท่องเที่ยวบุรีรัมย์ ประตูบานใหญ่ที่เปิดไปสู่การผจญภัยในบุรีรัมย์ มีปราสาทหินพนมรุ้งสุดอลังการ มีสนามฟุตบอลช้างอารีนาที่คึกคักสุดๆ และมีผ้าไหมสวยๆ ให้เราได้ชมอีก หวังว่าการมาเที่ยวสนามบินวันนี้จะทำให้น้องๆ ได้แรงบันดาลใจนะครับ ใครอยากเป็นนักบินเท่ๆ ใครอยากเป็นช่างซ่อมบำรุงเครื่องบิน หรือใครอยากเป็นแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตคอยดูแลผู้โดยสารบ้างล่ะ โลกของการบินยังมีเรื่องราวสนุกๆ อีกมากมาย สนามบินบุรีรัมย์พร้อมต้อนรับน้องๆ ทุกคนเสมอ อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่ แล้วออกเดินทางไปค้นหาความฝันนะครับ ขอตัวไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย